เคยรู้สึกไหมว่าชีวิตช่วงนี้มันยุ่งไปหมดเลย ทั้งเรื่องงาน ทั้งเรื่องเรียน ทั้งความคิดในหัว และพอกลับมาบ้าน เห็นของกองเต็มห้อง ก็รู้สึกเหนื่อยขึ้นมาเฉยๆ มันแปลกทั้งที่บ้านควรจะเป็นที่พักใจ บางครั้งความยุ่งเหยิงในบ้านมันสะท้อนความยุ่งเหยิงในใจ วันนี้เราอยากชวนทุกคนมาคุยกันเรื่องเล็กๆ ที่อาจเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆ ว่าทำไมการจัดบ้านถึงอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเยียวยาใจ และทำให้เราได้กลับมาอยู่กับตัวเองอีกครั้ง
Together Podcast.
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่มันอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆนะคะ แต่ว่ามันอาจจะเปลี่ยนชีวิตเราได้เลยค่ะ ก็คือเรื่องจัดบ้านค่ะ คุณผู้ฟังเคยเป็นกันไหมคะว่าเรากลับมาถึงบ้านแล้วเราเห็นของรกเต็มไปหมด แล้วอยู่ดีๆเราก็รู้สึกเหนื่อย ทั้งๆที่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ มองไปทางไหนก็รู้สึกว่าของอะค่ะมันวางระเกะระกะ โต๊ะก็แน่น ตู้เสื้อผ้าก็แน่น หาของก็ไม่เจอแล้วเราอะค่ะก็ได้แต่บอกตัวเองว่าเดี๋ยวค่อยจัด แล้วก็ไม่ได้จัดสักที เวลาเราพูดว่าจัดบ้านมันอาจจะฟังดูใหญ่มาก เหมือนตัวเองจะยกของทั้งบ้าน เราอาจจะไม่ต้องทำเยอะขนาดนั้นก็ได้ เราอาจจะเริ่มต้นจากมุมเล็กๆก่อนนะคะ เช่น โต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะทำงาน หัวเตียง หรือว่าแค่ลิ้นชักก็ได้ค่ะ ถ้าเราเริ่มจากการจัดโต๊ะอ่านหนังสือ อาจจะแค่หยิบของออกมาทีละชิ้น แล้วลองถามตัวเองดูว่าของชิ้นนี้เรายังได้ใช้อยู่ไหม เห็นมันแล้วรู้สึกดีไหม ถ้าไม่ก็ใส่ถุงแยกไว้บริจาคหรือว่าทิ้งไปเลย แค่โต๊ะเดียวอะค่ะใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง แต่ตอนที่มองดูโต๊ะที่โล่ง มันจะรู้สึกว่าใจเราอะค่ะมันโล่งตามไปด้วย เหมือนได้พื้นที่ว่างให้ตัวเองค่ะได้กลับมาหายใจอีกครั้งพอเราทำไปเรื่อยๆอะค่ะ การจัดบ้านเราจะเริ่มคิดว่าการจัดบ้านมันไม่ใช่แค่เรื่องของความสะอาด มันคือการจัดระเบียบในหัวของเราด้วย เพราะทุกครั้งอะค่ะที่เราตัดสินใจว่าเราจะเก็บหรือว่าทิ้งของ เรากำลังฝึกการตัดสินใจ เรากำลังบอกตัวเองว่าอะไรควรที่จะอยู่ในชีวิต และอะไรคือสิ่งที่เราควรจะทิ้ง ของบางชิ้นนะคะเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ใช้แล้ว แต่เราก็ยังเก็บมันเอาไว้เพราะรู้สึกว่าเรายังผูกพัน หรือกลัวว่าจะเสียดาย ทั้งๆที่จริงๆแล้วอะค่ะ มันอาจทำให้บ้านของเราอะค่ะรก แล้วก็ใจของเราก็หนักไปด้วย การทิ้งของไม่ใช่เรื่องน่าเศร้าค่ะ แต่มันคือการคืนพื้นที่ให้สิ่งใหม่ๆได้เข้ามา เทคนิคง่ายๆที่เราสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงก็คือ ถ้าใครอยากลองจัดบ้าน แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง อาจจะมีวิธีง่ายๆที่สามารถทำตามได้ค่ะ หนึ่งก็คือตั้งเวลาแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็พอ เพราะถ้าคิดว่าต้องจัดทั้งบ้าน เราจะเหนื่อยตั้งแต่ยังไม่เริ่มลงมือทำ แต่ถ้าเราตั้งเวลาแค่แป๊บเดียว มันจะดูง่ายกว่าเยอะค่ะ แล้วพอครบเวลาถ้าอยากทำต่อก็ทำต่อ แต่ถ้าไม่อยากทำแล้วก็พอแค่นั้นก่อนก็ได้ สอง ทำทีละโซน อย่ากวาดทุกห้องพร้อมกัน เพราะจะยุ่งกว่าเดิม เช่น วันนี้จัดหัวเตียง พรุ่งนี้จัดโต๊ะอ่านหนังสือ ทีละนิด แต่ได้ผลมาก สาม เก็บของแบบมีเหตุผล ไม่ใช่ใช้อารมณ์ อย่าถามว่าจะทิ้งดีไหม แต่ให้ถามว่าของชิ้นนี้มีประโยชน์กับฉันตอนนี้หรือเปล่า ถ้าไม่ก็ทิ้งมันไปบ้าง สี่ เปิดเพลงที่ชอบตอนจัดบ้าน เพลงจะช่วยให้เราผ่อนคลาย และทำให้การจัดบ้านกลายเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เราได้พักใจ และทุกครั้งที่เราทิ้งของบางอย่างออกไป เรากำลังบอกตัวเองว่า ฉันพร้อมจะเริ่มต้นใหม่แล้ว การจัดบ้านมันเลยไม่ใช่เรื่องของข้าวของ แต่มันคือเรื่องของความสบายใจ เรื่องของการปล่อยวาง และเรื่องของการกลับมาเลือกที่จะทำให้เรามีความสุขอีกครั้ง ถ้าคุณผู้ฟังฟังตอนนี้จนจบแล้ว อยากให้ลองมองไปรอบๆห้องตอนนี้ดู มีมุมไหนที่อยากจะเริ่มจัดบ้างหรือเปล่า เริ่มได้เลยตอนนี้ แค่หยิบของชิ้นหนึ่งขึ้นมา แล้วตัดสินใจ แค่นั้นเอง มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนชีวิตของเรา สุดท้ายแล้วการจัดบ้านมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของระเบียบอย่างเดียว แต่มันคือเรื่องของความใส่ใจที่เรามีให้กับตัวเอง ทุกครั้งที่เราเลือกจะเก็บ หรือเลือกจะทิ้ง หรือเลือกจะวางอะไรให้เข้าที่ มันคือการเลือกให้ชีวิตของเราเบาลงอีกนิดนึง บ้านไม่จำเป็นต้องสวย แค่เป็นพื้นที่ที่เรากลับมาแล้วรู้สึกปลอดภัย รู้สึกได้พักจริงๆ แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว ขอให้วันนี้ได้กลับไปจัดมุมเล็กๆ มุมหนึ่งในบ้าน แล้วดูว่าใจของเราโล่งขึ้นแค่ไหน และหวังว่าคุณผู้ฟังจะได้เริ่มต้นจัดบ้าน และอาจเผลอไปจัดใจของตัวเองไปพร้อมกันด้วยก็ได้ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ใน episode ถัดไป ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนสำคัญของการเรียนรู้และการเติบโตไปด้วยกัน หากคุณผู้ฟังชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ